สีเบอร์2สวยมากให้ความรู้สึกที่แบบ คือแซบประมาณว่าไม่สวยหรอกพี่อีนี่มันแซบก็ถามว่าหลุดเยอะไหมก็ไม่หลุดเยอะแต่ถ้าเกิดพูดตามความจริงนะเอาตามความจริงที่เรามาพูดเลยนะคุณกินข้าวแต่ละวันนะมันก็ต้องมีหลุดลอกอยู่แล้วป่ะแล้วก็ต้องแบบหยิบขึ้นมาตรงมาเติมบ้างเป็นเรื่องธรรมดาอย่าไปซีเรียสมันมาก สวัสดีทุกคนนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชะเอมนะคะถ้าเกิดสังเกตตอนนี้คือแบบปากเชมอะซีดมากเลยใช่ปะเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้เนี่ยจะมา review ลิปสติกจากเซเว่นนะคะทุกคนบังเอิญว่าไปซื้อของเซเว่นแล้วก็ไปเห็นลิปสติกตัวนี้แบบเฮ้ยน่าสนใจดีเพราะว่าเขามี2สีใน1ซอง และที่สำคัญคือมีราคาถูกมากอยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าเป็นแบรนด์อะไรนี่เลยค่ะทุกคน Smooto Dewy Mix and Matte นะคะทุกคนก็จะมี2สีนะคะสีเบอร์1ก็จะเป็นสี Sweet Coral แล้วก็สีเบอร์2นะคะ Peach Me ก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา packaging เขาเลยก็จะมาแบบเป็น2สีใน1ซองนะคะแล้วก็ปริมาณที่ให้มาเนี่ย 1.5 คูณ 1.5 นะคะอย่างที่เห็นในกล้องตรงนี้เลยนะคะทุกคน น่าลองมากอันนี้มันแกะได้หรือเปล่า นี่นะคะทุกคนแกะได้ ชึบเฮ้ยมีความ แยกสีมาให้นะคะเดี๋ยวจะปาดสวอตให้ดูก่อนสีแรกนะคะทุกคนก็คือสี Sweet Coral นะคะ นี่ก็จะเป็นสีเบอร์01นะคะทุกคน เฮ้ยแกสีมันสวยมากเลยอะ กลิ่นนะคะก็จะเป็นกลิ่น มันเป็นกลิ่นที่หอมแบบ fruity นิดนึงอะมีความ fruity หน่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามากันที่สีที่2 Peach Me บ้างดีกว่า เฮ้ยสีเบอร์2ก็สวยอะแกสีเบอร์2สวยมากให้ความรู้สึกที่แบบ คือแซบประมาณว่าไม่สวยหรอกพี่อีนี่มันแซบอะไรอย่างนี้เลยนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเชมจะมาลองใช้สีเบอร์1ทาที่ปากก่อนละกันเพราะว่าตอนนี้แบบอยากลองมากเขาจะเป็นสีชมพูตุ่นๆเนาะสีเบอร์1อะแต่ไม่รู้ว่าบนปากฉันมันจะเป็นสีแบบโทนไหนนะฮะลองเลย นี่คือทารอบแรก what นี่คือทารอบแรกสีมันยังไม่ออกไงเดี๋ยวฉันจะเพิ่มเติมเข้าไปอีกสิถ้าเราทาเต็มปากมันน่าจะสวยนะคะทุกคน นี่นะคะนี่ก็คือสีเบอร์1นะคะ สวยมากคือแบบ ทาแล้วก็ดูหรูดูแพงขึ้นมาเลยเดี๋ยวเราจะใช้นิ้วนะคะทำการ blend ให้สีมันมีความ ombre effect ทุกคนคะคือเชื่อมจะบอกว่าตัวเนื้อลิปเขาเนี่ย มันจะไม่ matte ขนาดนั้นนะมันก็จะ matte แบบ creamy นิดนึงคือมันจะไม่ matte มากจนปากแห้งปากแตกแต่ว่า เรื่องของการกลบรอยคล้ำบริเวณริมฝีปากเนี่ย ทำได้ดีคือแบรนด์ที่ทำได้ดีตลอดอะพูดตรงๆเลิศเห็นปะกลบรอยคล้ำบริเวณสีปากทำได้ดีมากแล้วก็เป็นสีที่เชมมองว่าถ้าใครที่เป็นคนผิวขาวเหลืองแบบเชมต้องชอบแน่ๆเพราะวันนี้แต่งหน้าหวานเนี่ยมันก็เลยเข้ากันเนี่ยปัดแก้มซะชมพูใช่แล้วปากก็ชมพูด้วยมันก็เลยไปในทางเดียวกันได้นึกออกปะโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันที่สีที่2บ้างดีกว่า เดี๋ยวมากันที่สีที่2ก็คือสี Peach Me นะคะทุกคนสีนี้เนี่ยเป็นความหวังหมู่บ้านมากจะมาลองทาดูนะฮะ ได้เยอะ คือเราเป็นคนที่เวลาทาลิปอะชอบทาแบบ ombre effect เพราะว่ามันสวยอะ ก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเกิดทา ombre มันก็จะสวยกว่าทาเต็มเต็มปากเช่นเป็นอะไรไม่รู้ชอบทา ombre นะคะทุกคน ใช้เป็นนิ้วนะคะ blend ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบใช้นิ้ว blend ก็ใช้ cotton bud นะฮะ สวยอยู่เด้อ สีนี้สวยมากแต่ว่า ถ้าเกิดถามถึงเรื่อง texture หรือว่าเรื่องของความชอบเนี่ยรู้สึกส่วนตัวนะคิดว่าชอบสีเบอร์1มากกว่า สีเบอร์2มันอาจจะดูแบบแซบไปใส่ส้นสูงเสื้อเดรสแซบๆยั่วๆกระเป๋าชาแนลยิบแซงเงี้ยได้แต่ถ้าเกิดเบอร์1นี่คือแบบสวัสดีค่ะน่ารักน่ารักมิส dior อะไรเงี้ยนึกออกปะมันไม่เหมือนกันนะคะทุกคนก็ต้องดูว่าตัวเองเหมาะกับแบบไหนแต่เขาก็ทำมา2สีอะซึ่งถามว่ามีราคาแพงไหมไม่แพงราคาอยู่ที่ประมาณถ้าเกิดจำไม่ผิดนะคะ69 บาท69 บาท2สีคือมันคุ้มมากเลยนะแล้วก็มันจะมีอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเบอร์3เบอร์4หรือเปล่าถ้าเกิดจำไม่ผิดเนาะเพราะว่าที่เชมได้มาจะเป็นสีเบอร์1เบอร์2เพราะเชมเป็นคนที่แบบชอบโทนสีนี้แหละถ้าไม่พีชก็เป็นส้มอิดแดงอิดแดงตุ่นบ้างแหละเป็นสีชมพูนูดบ้างแหละคือก็มันก็วนอยู่แค่เนี้ยแล้วก็เป็นสีที่เชมคิดว่าคนที่มีผิวขาวขาวเหลืองอะไรเงี้ยใช้รอดแน่นอนค่ะสีนี้ต่อไปนะคะเราจะทำการ smooth นะว่าแบบเรากินข้าวเยอะเราจะลองใช้กระดาษทิชชู่มาซับดูนะคะว่าตัวสีจะหลุดลอกไปหรือเปล่า นี่นะคะทุกคนนี่คือซับครั้งแรก ครั้งที่สอง นี่นะคะ กูเกลียดเสียงเอฟเฟกต์มากอ่ะนี่นะคะ2ครั้งก็จะได้ประมาณนี้เนาะก็ถามว่าหลุดเยอะไหมก็ไม่หลุดเยอะแต่ถ้าเกิดพูดตามความจริงนะเอาตามความจริงที่เรามาพูดเลยนะคุณกินข้าวแต่ละวันนะมันก็ต้องมีหลุดลอกอยู่แล้วป่ะแล้วก็ต้องแบบหยิบขึ้นมาตรงมาเติมบ้างเป็นเรื่องธรรมดาอย่าไปซีเรียสมันมาก ชิลๆเพราะว่าในราคาก็ไม่ได้แพง แต่เรื่องสีเนี่ยสุดยอดเลยนะ1กบสีปาก2คือกลิ่นสีดีมากเป็นกลิ่นหอมๆนะไม่แรงเกินไปแล้วก็เรื่อง packaging คือคุณซื้อมา69 บาทได้2สีอะ คุ้มปะล่ะ เป็นเชมซื้อนะ นะคะทุกคนก็คิดว่าถ้าเกิดเราอยากจะมารีมิกกันอย่างเช่นถ้าวันนี้เชมอยากจะทาให้มันหวานๆแล้วก็ทาเป็นสีชมพูให้มันแบบ ombre แล้วก็ทาสีตัว Peach Me อันที่2เนี่ยทาเข้าไปข้างในปากให้ปากมันดูแบบอวบอิ่มก็ได้อันนี้ก็ได้อยู่ให้ปากมันดูมีมิติสมมติว่าแบบเวลาพูดก็จือปากอ่ะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยได้นะก็ถือว่าคุ้มค่ามากที่smooto เขาทำมาเนี่ยอันนี้ไม่เคยผิดหวังเลยคุ้มค่าจริงๆนะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่เคยใช้แล้วก็เป็นยังไงบ้างเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์แชร์กันฟังบ้างนะใครนะคะที่ยังไม่ได้ติดตามเชมนะคะสามารถไปติดตามได้ใน Facebook นะคะชะเอมแล้วก็ IG นะคะ Lucky ชะเอมเนาะสำหรับวันนี้นะคะเชมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปจ้า บาย